ศิลปินเป็นยังไงแฟนคลับเป็นอย่างนั้น คือทุกคนน่ะพยายามที่จะแบบ ให้หนูอะเป็นเหมือนทุกคนไง เพราะว่าทุกคนอาจจะชอบแบบ การที่เขาจะแบบว่า ชอบหลายๆคน หรือว่าแบบการที่เขาจะนอกใจเราไปหาคนอื่นอะไรเงี้ย เขาก็จะได้เอาสิ่งเนี้ยมาเป็นการปกป้องตัวเองไง มันคือแบบ มันเป็นข้ออ้างอะทุกคน ที่ทุกคนพยายามยัดเยียดมาให้หนูอะเข้าใจปะ ฉันฉีดแต่ฉันไม่มีอาการอะไรเลย สงสัยว่าฉีดน้ำเปล่าไหม ฉีดอะไรอะ แอสตราหรือว่าซิโนแวค หรือว่าเธออ่อนแอหรือเปล่า เธอก็เลยไม่มีอาการ <laughs> ขิงปะฉันแข็งแรงไง <laughs> เธอบูบี้แฟนคลับ <laughs> เธอนั่นแหละ เธอนั่นแหละบูบี้ฉัน <laughs> ทุกคนรู้ป่ะแบบ คือมินอาจจะชอบคุยแบบ ปวดใจที่เห็นคนที่เรารักไม่สบาย โอ้โห จริงเหรอ <laughs> จริงป่ะเนี่ย ทุกคนรู้ป่ะคะแบบว่า ตอนที่มันจะมีแบบ Greeting You Online ครั้งที่แล้วใช่ไหม เออ แล้วก็มินอาจจะชอบ ชอบคุยแบบ แบบว่าเล่นๆเงี้ย แบบจิกกัดกันนะ มันจะมีแบบแฟนคลับบางกลุ่มจะชอบคุยกับมินแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ เออ ชอบคุยอะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเหมือนเขาอะ คือก่อนที่ ก่อนที่เขาจะเรียกว่าอะไรอะ แอดพูฟมาถึงเราได้ มันก็จะมีคนเช็คก่อนใช่ป่ะคะ เออ มันจะมีคนเช็คก่อนอะไรเงี้ย แล้ว มันก็มีพี่คนนึงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนแบบ เหมือนทำหน้าแบบ เอ้ยแหละแหละก็แหละก็แหละอะไรเราอย่างเงี้ย <laughs> เออ แล้วจนแบบพี่เขาก็ พี่ทีมงานก็ทักมาถามมินว่าแบบ คนนี้โอเคหรือเปล่า แบบคนเนี้ยแบบโอเคไหม ปกติไหม <laughs> แล้วคือเราคุยกันปกติงี้หรอ อะไรเงี้ย <laughs> ตลกมาก <laughs> แบบต้องทักมาหามินว่าคนเนี้ยโอเคไหม แบบ เออ อันนี้คือคุยกันปกติหรอ อะไรเงี้ย เพราะเขาอาจจะแบบตกใจกับท่าทางที่แบบเขาแบบคุยกับเราอะไรเงี้ย เออ <laughs> ตลกมาก <laughs> แล้วบอกว่า อ๋อพี่คะ ปกติค่ะ คุยแบบนี้ <laughs> แบบ ได้ได้ได้ค่ะ คุยได้ค่ะ <laughs> ตลกมาก ตลกมาก <laughs> ตลกมากเลย เออ เขาอาจจะตกใจว่า คุยกับแฟนคลับแบบนี้เหรอ อะไรเงี้ย คือคุยเหมือนเพื่อนเนี่ย มันจะมีแบบบางกลุ่มเนี่ย เราจะคุย อันนี้นะจ๊ะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย พี่ทีมงานตกใจว่า เธอโอเคเหรอ อะไรเงี้ย โอเคค่ะ หนูคุยอย่างนี้ ใช่ลิ้นเปี้ยเออใช่ลิ้นเปี้ยด้วยคือเขาว่าก็ เขาก็ส่งแบบนั้นมาหาเราไงแล้วแบบพี่ทีมงานเขาก็คงงงอะเนาะเขาก็ไม่เคยเห็นนะนะ เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะ ใช่ปะเนี่ยแบบโอเคปะนะทักแบบถามน้องก่อนว่าน้องโอเคไหม น้องน้องขำเลยค่ะจุดนี้น้องขำมาก แฟนคลับจะเหมือนเมนนะ คือหนูไม่อยากจะใช้คำนี้เท่าไหร่เลยอะเพราะแฟนคลับหนูแต่ละคนแบบ สุดอะค่ะไปสุด <laughs> แน่แน่เห็นไหม ศิลปินเป็นยังไงแฟนคลับเป็นอย่างนั้น คือทุกคนน่ะพยายามที่จะแบบ ให้หนูอะเป็นเหมือนทุกคนไงเพราะว่าทุกคนอาจจะชอบแบบ การที่เขาจะแบบว่า ชอบหลายๆคนหรือว่าแบบการที่เขาจะนอกใจเราไปหาคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็ได้ได้เอาสิ่งเนี้ยมาเป็นการปกป้องตัวเองไง มันคือแบบ มันเป็นข้ออ้างอะทุกคนที่ทุกคนพยายามยัดเยียดมาให้หนูอะเข้าใจปะ ทุกคนจะแบบว่าการที่เขาไปชอบคนอื่นแล้วเขาก็จะบอกว่าก็เหมือนเมนไงอะไรอย่างเงี้ยเออ รู้ฉันรู้ ดีนะรักเธอคนเดียว คนที่พูดเนี่ยรักมากไม่นอกใจเลยครับโอ้ เห็นทุกคนเลย หนูก็แบบแชร์รูปคนนี้ทีก็แบบว่าเม้นคนนั้นทีเล่นๆคนนี้น่าคุ้นจังเลยแบบ ทำไมเขาไปเม้นอยู่ในของคนนี้ได้ยังไง มูเขารู้จักเขารู้จักเชียงใหม่ด้วยเนาะอะไรเงี้ยแบบอ้าเขาดูรุ่นสามด้วยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยที่หนึ่งในดวงใจเลยครับ คนที่พูดพูดนะคะทุกคนทุกคนสังเกตได้เลยนะคะว่าอู้ตัวดี <laughs> อู้ ตัวดีเลยแต่ละคนแบบว่าโอ้แบบอย่าให้ได้มีเวลานะแวบ แวบไปนู่นทีไปนี่ทีแบบเร็วมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วสุดท้ายนะคะ ไม่ได้ส่องนะบอกว่ามีคนมาอย่าส่องนะคะบอกว่า no คือมันเป็นบางทีมันเป็นเหมือนโชคชะตาพรหมลิขิต อะไรเงี้ยเหมือนกันที่มาได้มาบรรจบกันนะคะทุกคนเพราะว่าบางทีเราไม่ได้แบบตั้งใจไปส่องเลยนะเลื่อนๆแล้วมันเจออะทุกคนเข้าใจปะเลื่อนๆแล้วมันเจอมันเจอ มันเจอค่ะทุกคนอะไม่ได้ตั้งใจจะส่องอะมันเห็นอะเออเข้าใจไหม มันเห็นนะแล้วก็แบบว่าโอ้ ฮึ ฮึ นะอะไรเงี้ย เชียงใหม่คืออะไรครับอืมนั่นแหละไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน เอ็นดูเด็กๆไงหนูก็เด็ก <laughs> หนูก็เป็นแค่เด็กคนนึง <laughs> ฉันจะไม่แท็กเธอแล้ว <laughs> ไม่แท็กฉันก็เห็นนะว่าฉันว่าฉันก็ส่งไปเรื่อยๆฉันก็ไถไถไปเรื่อยๆ ตามจับคนบทหรือเปล่าโอ้ จับไม่ไหวอะค่ะคุกเต็ม <laughs> จับไม่ไหว จับตัวเองด้วย <laughs> เห็นไม่มีคุยเก่งแบบนี้พี่ก็สบายใจใช่ค่ะตอนนี้แบบดีขึ้นเยอะมากๆนะคะโหตอนแรกหนูนี่ตุยเลยนะกันนะเบ้ตุยเย่นอนแบบติดเตียงค่ะนอนติดเตียงเลย
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด